สูงนี่พอๆกันเลยครับเนี่ยฮะลำหักลำโค่นนะครับรูปร่างร่างกายนี่ใกล้เคียงกันเลยครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ แชมป์ซีเกมครั้งที่แล้วครับรุ่น 49 กิโลกรัมรุ่นเดียวกันนี้นะครับ มาเจอกับนักกีฬาเจ้าภาพฟิลิปปินส์ครับ ครับเริ่มการแข่งขันในยกแรกครับ นี่2 นาทีแรกเนี่ยครับ นี่ครับ
ของเรามาแล้ว3คะแนนนะครับ
ขึ้นใบหน้าอีกครับได้อีก3แต้มครับ6คะแนนครับเตะที่ศีรษะ
โอ้มีชกครับได้ครับแต่ก็เสียไป 2ครับ
ได้ 1 แต้มครับ เขาเตะลำตัวเรานะครับได้มา2เราชกได้มา1ครับ
เรซ่าอารากอนนะครับ ก็ มีโอกาสอยู่ใน การพบกับนักกีฬาของไทยก็คือพาณิภาหาสุจินนะครับ ทางนั้นนี่ในรุ่นแบนตัน มาแล้วครับ เข้าที่ศีรษะครับ3คะแนนครับจาก7ขยับเป็น10แล้วครับ โอ้12แล้วครับ โอ้16แล้วครับเริ่มไหลแล้วครับในช่วงท้ายครับ
แต้มมันเริ่มไหลนะครับในช่วง 20 วินาทีสุดท้าย
โอ้ไปครับ
โอ้ไปอีก2แล้วครับตอนนี้กะจะเร่งก็เร่งเลยนะครับน้องพาณิภัคว่าเกมมันเป็นของเราครับจะทำคะแนนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ โอ้ได้มาอีก2แต้มครับได้มาอีก3
ยกที่3นี่ จะหนักแล้วครับทางด้านของเรซ่ารากอน ดูครับนี่ครับที่ศีรษะครับแหมซ้าย นี่ครั้งครับโอ้โห คุณพ่อ สิริชัยมาให้กำลังใจด้วยครับโอ้โห
เอาชกนะครับไปที่ลำตัว1คะแนนครับของเราครับ โดนตัด1แต้มครับอินโดนีเซียครับล้มลงไป
ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าเป็นปัญหาครับโอ้คะแนน
เราคุมเกมไม่ได้หมดแล้วครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
พยายามประคองตัวเอาไว้ครับไม่สุ่มเสี่ยงจนเกินไปเอาละครับ พยายามจะเพิ่มแต้มครับนี่เตะเข้าบริเวณลำตัว
โอ้โหนี่ครับ ไปครับไหลแล้วครับช่วงท้ายครับ
ต้องมาลุ้นนะครับคงจะได้เพิ่มจาก2แต้มไหมครับแต่โอกาสคงลำบากมากแล้วทีเดียวครับเราก็ดูจังหวะครับชิงจังหวะ เอาละครับไม่เป็นปัญหาครับเหรียญทองเหรียญที่2ของเราครับ พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะครับน้องเทนนิสครับ
Gold medal, Thailand.
ทีมไทยก็คว้ามาได้อีก1เหรียญครับในเทควันโดหญิงรุ่น 49 กิโลกรัมครับ
ก็เป็นเหรียญทอง2สมัยติดๆกันเลยนะครับ
เลยทีเดียวครับยังขาดอยู่อย่างเดียวคือโอลิมปิกเนี่ยนะครับปีหน้านะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น มาดูภาพช้ากันนะครับจังหวะ การทำคะแนนนี่ครับเตะเข้าที่ใบหน้าครับ2ครั้งซ้อนๆครับแล้วก็เตะเข้าที่ลำตัว คะแนนนี่ ไหลเหมือนน้ำเลยทีเดียวครับ